วันนี้จะมารีวิว PB กัน
นะครับ
วอลแคน
ครับ เมื่อไหร่จะเกิดสักทีอ่ะอ๋อนี่ไงเกิดแล้ว
อาเซียสั่งเลยว่าจะให้เขาไปไหนอะ
แล้วแต่เลย
ไอ้ตูนไปดูแท่นตูนไปดูแท่น
ไปเดี๋ยว เออไปกับเขาเออไปกับเขาเฮ้ยเอิร์กมาเขาดิ
ตูนดูแท่น
เอิร์กไปกับอู้นั่นไงแท่นหนึ่งแท่นหนึ่งแท่นหนึ่งตัว
เออไปกับตูน
อ้าวก็หลุดว่ะ
แท่น แผ่นไป
อ้าวเขาหลุดอะ
อีแก
แต่เขาไม่ได้หลุดออกจากเกมเขาหลุดออกจากห้อง
อ๋อไม่เป็นไร
ไอ้ที่ช่วยหน่อยดิตอนในกลุ่มอย่าเดินเดียว
เออ แกโชว์สั่งให้เขาไปดูแท่นอ่ะเห็นไหมตายเลย
เอ้าก็ดูแท่นอะ
หรือตายเลย แกดูเองดิ
บอกให้ดู
เฮ้ยบนบูมบนบน
บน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  บน
บนบน
บน
ไหนวะ
ข้างหลัง
เดินไปเรื่อยเดี๋ยวซ้ายตรง ตรงนั้นแหละระวังบี บีจะมีที่ซ่อนเยอะ
ระวังเอ
โอ้โหงงเลย ไม่มีบูมไปเอง
เดี๋ยวดิระวัง
รอแป๊บโอ้แก
ล็อกหัวไว้เน้นหัวไว้
อ่า
ยิงยิงเออ
ว่า
ยิงดิ
นะ
ยิงดิโอ้ย
เอ้ยแพ้ครั้งเนี้ยไม่เป็นไรครับ
ยิง
9 8แล้ว7เออ แพ้แน่ มา
มาเข้าห้องคน
เล่นมันดีๆหน่อยเขาไม่มีอยู่ไม่มีแพ้กันใช่ไหมเนี่ย
เข้าห้องสองคน
ฮัลโหลได้ยินไหม
สอง ไปบีไปบีไปบีสอง
โชกุนได้ยินเขาไหม
ดูยาวหนึ่ง
ที่สองเข้าห้องสอง
ได้ยินได้ยิน
ไอเอิร์ก
เสีย
โช
เอิร์กเอิร์กอย่าห้อง
ไปดูบีนะ
ต้องลงเขาเป็นหัวแคนแล้วโชกุนเป็นหัวแคนเนี่ย
เฮ้ย
ตัวแทนอยู่ไหนเนี่ย
พี่อะหัวห้อง
ตัวแทนหาใครอะ
เฮ้ยไอ้ตูนตายแล้วไอ้ตูนตาย ยัง
มันจะบุกมาแล้วมันจะบุกมายาวมันจะบุกมายาวมารู้เลย
ระวังยาว
เฮ้ยมาแท่นดีแท่นไอ้ตัดแท่น
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวแท่น
นี่เติมเอาใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยอีกเนี่ย
ปาระเบิด ปาระเบิดปาระเบิดปาระเบิดไป
ปาระเบิดมาปาระเบิดไป
เอ้ยระเบิดหมดแล้วอ่ะ
มีแต่ระเบิดวางอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เปลี่ยนแล้ว
ปาไปคนนึง
เนี่ยเขามีระเบิดอ่ะ
ยิง
น่ะ นั่นน่ะอาร์คอะ
เล่นกันเป็นทีมหน่อยดิ
เล่น
เสียเอามาละยิง
เออ โอ้ย นี่มิ้งมิ้ง เออนั่นแหละเสีย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยพี่หาใช้คิดจบดิคิดจบสีเมื่อกี้
ฮะ
ที่ขอ
Okay, let's go.
คิดดิขอคิดคิด
ฮะใคร
คิดเมื่อกี้ที่ใช้อ่ะใครอ่ะ
เขา เสียแก
เอาแลกอะไรอะ
เสีย และ
แลกอาร์ค
ตอนนี้พี่ตอนนี้ผมใช้อาร์อะ
ขี้เกียจเล่นอาร์คแล้วเนี่ย
เฮ้ยมาฆ่าท่าน
เฮ้ยไป
เฮ้ยอาร์มาฆ่าท่าน
ฮะ
อาร์มาฆ่าท่าน
คิด มาเฝ้ากับเขาคนหนึ่งดิ
มาเฮ้ยมาแล้วแท่นมาแล้วหนึ่ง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 
โอ้แหลกแหลก
เฮ้ยยิงยิง
ไม่มีคิดนี้กูสู้ไม่ไหวอักไม่ได้มาตั้งนาน
บีไปบีไปบี สวย
นานตูน
ระวังระวัง
วิ่งไปบีเลย
บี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 ตูนเอาดีๆดิตูนเฮ้ยโชกุน
วิ่ง เลย
โชกุน
วิ่ง
สู้สู้
ไปบีเลยแล้วตัวเราได้เปรียบ
ยิงยิงยิงโอ้โห
เฮียช็อต
ไปบีเลย
มึงไปไหนเนี่ยตูน
ไอ้ตูนไปไหนอะไปบีดิ
ข้างหลัง เออไปไปตรงไป
ไม่ไหวแน่นอน
ตรงไปเร็วตรงไปยาวเลยเออตรงไปไม่ใช่
ตรง ไม่ทันเนาะ
ไม่ทัน
ไม่เป็นไรอะ
<coughs> ดูมันเล่นเถอะเอ้ยแต่ไม่เป็นแล้ว1-1อยู่
อะไรอะใครไม่
Bomb exploded.
ทำตรงไหนเหรอ
โอมขออาร์คดิเล่นอะ
อาร์ ใช่ไหม
Mission failed.
เฮ้ยเขาใช้คิดอยู่อะ
ขอใช้คีย์เด้อไม่แลกหรอก
มาพี่เจมส์มาแลกคิดกัน ได้คิด
เฮ้ย
เฮ้ย
ขอแรกดิ
มา มาเฝ้าห้องกับเขาดิ
ไป
ยาวว่างยาวว่างยาวว่าง
ไปท่านไปท่านไปท่านด้วย
ยาวว่างเลยมันอยู่สั้นหมดมันอยู่สั้นหมด
ไปมาท่านแล้ว
มันอยู่สั้นหมดเดี๋ยวเขาดันยาวให้
นั่นไง
อุ้ย ไอ้เหี้ยบอกให้มาแท่น
เออ
มันเล่นหลอยหลังกันเลยอย่างเงี้ย
เฮ้ยแท่นอะแท่นต้องสามเด้อ
มาแล้ว
แท่นน่ะมาสาม
ระวังเอด้วย
เออ
ดันหน้าหนึ่งแท่นสอง
Bomb has been planted.
เอ
เอเอเอ
Headshot. Double kill.
สวย เข้าไปเลยเข้าไปเลย
อยากเล่น อยากเล่นคิดบ้างว่ะ
เข้าไป
เดี๋ยวดูให้
เรียบรีบกูระเบิดรีบกูระเบิด
ไม่มีไม่มีไม่มีดูแล้วไม่มี เดี๋ยวเขาดูก่อนนะ
Protection.
ว่าแล้วได้ยินเสียงอยู่
ไม่เป็นไรเสีย
โอ้โหอุตส่าห์จะพูดได้แล้วเสีย
เอาใหม่
อีกนิดเดียว
สาม
ไม่เป็นไร
เฮ้ยไปเฝ้าแท่น
เข้าห้องคนนึง
เฝ้าแท่น
คนหนึ่งดูยาวโชกุนดูยาวดิ
ดูอยู่แล้วเนี่ยเขาประจำที่เดิมอะ
มาไอ เอิร์ธ มากับเขา ไอเอิร์ธที่ห้อง เฮ้ยมาเฝ้าแท่นคนนึงดิ
เขาดูยาวให้
มาแท่นเยอะๆดิสองคน
มาแท่นเยอะหน่อย มานี่ เฮ้ยมันเหมือนว่าเหมือนจะไม่
ระวังโดดแทนหนึ่งนะ เขาดูวีบอลให้อยู่
เข้าตรงบีดิ นั่นไงมาถึงแล้ว
มันอยู่ฐาน
Double kill.
เฮ้ยเอิร์ฟดูหลังด้วยดิ แล้วหลัง
ลุยเลยลุยคนหนึ่งลุยคนหนึ่ง
บูมบูมอย่าเพิ่ง
คนเดียวพอคนเดียวคนเดียว
เฮ้ยบน
อยู่บนแท่น ไปเลยไปเลยเดี๋ยว
บูมไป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 
ระวังโดดแท่นหนึ่งตัว
เรียบร้อย
บีบนหนึ่งบีบนหนึ่งไปบีบนหนึ่งบีบนหนึ่ง
ระเบิดติดตั้งลืมดู
โชกุนไปห้องบีโชกุนไปห้องบี
แล้ว
บีบนบีบนระวังโดดแท่นด้วย โชกุนโชกุนไปแท่นดิ
ไปแท่นไปแท่นมันอยู่แท่น
โดดยาวเลยโดดยาวโดดยาว อ่ะ
คนเดียวเลยเหรอ ไปดิ
ห้อง A
ดูหลังให้ด้วยนะ
B B B B
ก็เสียตุนเปิดของ
เออ
สวย
เรียกวางวอลแคน
สวย
ตกใจเลยเมื่อกี้
ใครเรียกตอนเนี้ย
สวยมากโชกุนสวยที่สุด
ตกใจอะเมื่อกี้
สวยที่สุดเพราะมึงเป็นตุ๊ดอยู่แล้ว
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่
<laughs> อยู่ที่โรงเรียนแม่งเต้นเกือบทุกวัน
ดันไป ดันไป
เกียมายาวหนึ่ง อย่าไปท่าน ไปดูยาวหนึ่งคน
โอ้ยสั้นเจ็บหนักสั้นตัวอ้วนอ่ะเอออีกยาวหนึ่งยาวหนึ่ง
ยาวหนึ่ง
บูมไปยาวดิ
ไม่ว่า ไม่ว่าตรงนี้เสร็จเดี๋ยวพี่มาแป๊บนึงนะเติมก่อน เติมก่อนแป๊บนึง
ไปห้องบีเลยเออเออเออ ยาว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  ไปยาว โดดยาวเลยโดดเลยเออ
โดนเลยโดน
หลังหลัง หลังเออเดินไป ซ้ายซ้าย เออเดินตรงไปเลย
ไปไป
ไม่มีไม่มี
เอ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 
เอไปเอ
มองขวาด้วยมองขวาด้วยมองขวาหันขวาเลย
เดี๋ยวจบตานี้เขาเลิกเล่นเลย
ระวังระวัง
วางกู้เลย
อืม
มาหลังด้วย
มาหลัง
เนี่ย
ครั้งเดียวมันชนะเลยอ่ะ
เออเล่นดีๆหน่อย พี่เจมไปดันสั้นหน่อย
ขอใครก็ได้ขอแลกปืนหน่อย ปืนมาแลกปืนหน่อย
เสียงค่ะ
ขอปืนหน่อย
บูมดันพี่บูม
แลกปืนหน่อย
บูมดันเลย
จับ
Headshot.
ไม่ช่วยกันเลยสั้นเนี่ยสั้นเจ็บหนัก
อุ๊ย
ดันสั้นเลย ตูนดูยาว เออห้องบี โชกุนแท่น
ครับ
ตูน การ์ตูน
อะไรไม่เรื่องเปล่าดีกว่า
ห้องเอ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 น้ำบัดนาว
โดดเลยโดด
ไม่โหดแล้ว
โดดทางนั้นนะ
ห้องเอ
Has been planted.
เพื่อนโทรศัพท์ขวา ขวา ระวังนี้
Red team win.
โอ้ ไอเอิร์กไอตูนมึงเล่นอะไรเนี่ย
เลิกเล่นก่อนเด้อ
มาแค่นี้พอนะ วันนี้ขอจบไปให้แค่นี้ขอบคุณครับ